เชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณครับให้พี่อเนกได้พักแล้วก็ไปทาน กาแฟหน่อยนะครับจิบน้ำชาให้สบายใจมาช่วงสองหนักอีกยกหนึ่งนะครับยก <laughs> ยกหลักเลย ก็ก็เรื่องของช่วงที่สองเนี่ยผมจะเชิญพี่น้อง นะครับเชิญพี่อเนก พูดคุยกันในประเด็นของพฤติการของทหารแล้วก็เผด็จการทั้งคณะเนี่ย ว่าวันนี้มาถึงจุดที่ เรียกว่าจำเป็นจะต้องหลอกชาวโลกให้ถึงที่สุดแล้วก็จะต้องทำทุกอย่างทุกทางนะครับ ในอันที่จะทำให้ชาวโลกนั้นหันมาสนับสนุนและให้ตัวเองอยู่ในอำนาจหรือต่อท่ออำนาจตัวเองออกไป นะครับก่อนที่ผมจะพูดถึงหลักการนะครับหรือว่าหยอดเอาส่วนที่เป็นข้อคิดให้พี่น้องได้คิดกัน นะครับเกี่ยวกับว่ามันจะทำสำเร็จไหมแล้วมันทำดีจริงไหมต่างชาติจะเชื่อมันไหมเนี่ยนะครับแล้วให้พี่อเนกเสริมต่อเนี่ย ผมจะ ขออนุญาตนะครับนำเสนอ บท บรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ที่ทรงอิทธิพลมากของประเทศสหรัฐอเมริกา นะครับแล้วก็รู้สึกว่าทาง Bangkok Pundit นะครับ ได้นำมาเป็นบทวิเคราะห์เขียนต่อว่าจริงๆเนี่ยสถานการณ์ในประเทศไทยเนี่ย นะครับไม่ใช่เรื่องที่ชาวโลกควรจะ ควรจะหลงไปกับแผนของเผด็จการประเทศไทยประมาณสามพารากราฟนะครับไม่ยาวมากผมจะขออนุญาตอ่านไปด้วยแปลไปด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ได้เตรียมการไว้ก่อนแต่ว่าเพิ่งจะมาเห็นตอนเข้ารายการเนี่ยนะครับก็บอกว่า นะครับ Washington Post ถึงโอบามา ว่าจงอย่ายอมรับเผด็จการประชาธิปไตยจอมปลอมนะครับในประเทศไทย บทบรรณาธิการของ Washington Post เนี่ยเขียนไว้นะครับบอกว่า ผมแปลไปก็อาจจะช้าตะกุกตะกักหน่อยนะครับ ถึงแม้ว่านะ ทหารในประเทศไทยเนี่ยจะได้มีความพยายามอย่าง อย่าง desperate เนี่ยก็ desperate attempt ในประเภทพยายามแบบเรียกว่าไงเหมือนกับสาววัยสามสิบห้าแล้วยังไม่มีใครแต่งงานไม่มีแฟนเนี่ย พอเจอหนุ่มมาชายตายิ้มให้เนี่ยมัน desperate เลยนะ desperate attempt ในการที่จะเอามาให้ได้นะต้องเอาคนนี้แหละนะรถไฟขบวนสุดท้ายอะไรเงี้ยนะคือประมาณนั้นจะบอกว่าถึงแม้ว่าจะมีความพยายามของทหารเนี่ยอย่างความพยายามอย่างแบบเขาเรียกอะไรดีนะแบบ แมน นะ แบบ สุดที่สุดลิ่มทิ่มประตูว่างั้นเถอะแบบนะ ยังไงก็ต้องให้ได้เนี่ยนะแบบความหวังสุดท้ายเนี่ยนะในการที่เอาชนะ หัวจิตหัวใจของประชาชนนะสาธารณะเนี่ย ด้วยการมีแคมเปญคืนความสุขให้ประชาชนนะครับโดยการให้ตัดผมฟรีคอนเสิร์ตฟรีหนังฟรีแล้วก็แม้กระทั่ง World Cup ที่ผ่านมาก็ให้มีการ ถ่ายทอดสดฟรีให้ดูนะครับ แต่ว่าไอ้เขาก็บอกว่าย้ำเลยว่าแต่ไอ้พวกเผด็จการ ที่จะมีความพยายามในการปฏิรูปประเทศแบบนะให้ตัวเองได้อำนาจไปอยู่ในกลุ่มก้อนตัวเองเป็นเผด็จการเนี่ย นะโดยตัวเองเป็นใหญ่ชี้บงการทุกอย่างเองเนี่ย จะถูกปฏิเสธโดยคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ นะครับนี่คือความเห็นของ Washington Post นะครับ เขาบอกว่าคนจนที่อยู่ตามชนบทนะครับหลังจากที่ได้ผ่านนะประสบการณ์การมีรัฐประหารสองครั้ง แล้วก็มีการสลายการชุมนุมสองครั้งเรียกว่ามีคนเจ็บคนตายกันมหาศาลเนี่ย วันนี้คนจนตามชนบทนั้นเขาเห็นคุณค่าของสิทธิทางการเมืองมากกว่าอะไรฟรีๆเหล่านี้ที่ทหารจะยกหยิบยื่นมาให้ เขาต้องการเสรีภาพสิทธิทางการเมืองของเขา นะครับ แล้วเขาก็บอกต่อว่าการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้นะยิ่งทำให้พี่น้องชาวบ้านทั้งหลายเนี่ยเขายิ่ง alienate นะ alienate alien ก็แปลว่าต่างดาว alienate เป็นคำกริยาก็แปลว่า เรียกว่าแปลกแยกนะครับเรียกว่าแตกต่างเรียกว่ามองพวกนี้เป็นคนต่างด้าวไปยิ่งขึ้นนะครับก็แปลว่ายิ่งมองเผด็จการแล้วก็ยิ่งเกลียดนะครับมากยิ่งขึ้น เพราะว่าการละเมิดสิทธิมนุษยชนเหล่านี้นะครับยังได้นะ alienated นะครับได้ได้ ถีบพวกนี้ออกไปนะห่างออกไปเนี่ย โดยคนที่สนับสนุนประชาธิปไตยจริงๆคือไม่ใช่คนเสื้อแดงไม่ใช่คนชาวบ้านรากหญ้านะครับ คนที่สนับสนุนประชาธิปไตยก็ เดิมเนี่ยก็ไม่ได้มีความรักใคร่หรือว่าสนใจหรือว่าสนับสนุนดอกเตอร์ทักษิณเลยเนี่ยวันนี้ก็คือ เขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวภาษาไทยเนี่ย alienated เนี่ยนะ แยกเขาเรียกอะไรนะ แยกให้โดดเดี่ยวออกไปอะไรก็ได้นะคือเขี่ยออกไปนะยิ่งไม่สนใจใหญ่อะนะ มีความห่างเหินนะครับมากยิ่งขึ้น นะครับที่จริงมันหนักกว่านั้นอีกนะครับก็คือไม่เอาด้วยว่างั้นเถอะนะครับ เขาบอกว่ารัฐบาลทหารเผด็จการทหารเนี่ยนะครับ ก็ ก็คงนะสามารถจะ ใช้วิธีทางวิถีทางของการกดขี่ประชาชนอย่างนี้ไปอีก ซึ่งก็คงจะในที่สุดแล้วก็จะนำไปสู่ unrest นะครับ การ ไม่สงบความไม่สงบอีกจะทำให้เกิดความไม่สงบแน่เขาเดาไว้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าทหารเนี่ยนะครับมันจะไปทางนั้นก็ได้ก็คือข่มขี่ประชาชนอยู่เรื่อยๆกดหัวอยู่เรื่อยๆเนี่ยแล้วก็ไปพูดกับชาวโลกว่าจะทำดีเนี่ยนะหรืออีกทางหนึ่ง นะครับถ้า เผด็จการทหารเนี่ยยังเข้าใจถึงความเห็นของสาธารณะเนี่ยมันก็อาจจะ พยายามแทนที่จะไปในแนวทางกดขี่ข่มเหงให้ได้อย่างที่ตัวเองอยากได้เนี่ย เจ้าอยากได้เนี่ย ก็ให้มีนะครับ civil liberties นะครับ มีสิทธิของพลเมืองสมบูรณ์นะครับให้ประชาชนเนี่ยปกครองกันเองอะนะครับ แล้วก็ให้ประเทศนั้นกลับไปสู่วิถีทางประชาธิปไตย ก่อน ก่อนนะครับเขาใช้คำว่า before ก่อน เดือนช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็คือเดือนสิงหาคมตุลา นะครับช่วงนั้นของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เหมือนที่เคยสัญญาไว้ต้องให้ก่อนด้วยนะครับไม่ใช่รอไปถึงวันนู่นนะ ซึ่งเงื่อนไขอันที่สองเนี่ยนะครับทางเลือกอันที่สองเนี่ยจะต้องมาด้วยการนะเขาเขียนไว้เลยต้องมาด้วยการมีรัฐธรรมนูญที่นะครับที่ได้ฉันทามรับฉันทามติจากประชามติของประชาชน โดยที่จะต้องมีนะครับ elected legislature ก็คือคนที่จะมาร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องมาจากการเลือกตั้งด้วย แล้วก็ต้องมี นะกลไกนะครับที่มาจากการเลือกตั้งเพื่อที่จะประกันความเป็นกลางในกระบวนการยุติธรรมในการตัดสินคดีความต่างๆนะครับ นี่เขาย้ำมากๆว่า ถ้านะจะ ถ้าถ้าไม่ยอมให้เป็นไปตามทางนี้เกิดเรื่องแน่ๆมีการลุกฮือขึ้นมาแน่ประเทศชาติไม่มีทางสงบสุขเขาเดาไว้แล้วนะครับ แล้วเขาก็ยังได้กระทุ้งไปที่รัฐบาลของโอบามาว่า นะครับรัฐบาลของท่านโอบามานั้น ก็ได้ประณามการรัฐประหารอย่างถูกต้องแล้วสมควรแล้วที่ทำอย่างนั้น ว่าไม่มีคำอธิบายไม่มีคำแก้ตัวได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ยังได้แขวนความช่วยเหลือต่างๆนะครับไปครึ่งหนึ่งสำหรับประเทศไทยแล้วก็ยกเลิกนะครับ การฝึกร่วมกันและความช่วยเหลือทางการทหาร ทั้งหมดนะครับบางส่วนนะครับ แต่นะครับก็ยังได้นะครับขณะเดียวกันก็ยังมีการส่งสัญญาณ ว่านะครับมีความพยายามนะครับมีความตั้งใจที่จะ ปลดปล่อยนะแรงแรงดันตรงนี้แรงกดดันตรงนี้ นะครับโดยการที่จะไม่ นะครับ ยังจะไม่ย้ายนะครับการฝึกโคบราโกเนี่ยนะครับออกจากประเทศไทยไปก็ยังยังให้โอกาสนิดหน่อยนะครับได้เอาแบ็กมาหน่อยนึงถอยมาให้นิดนึง เขาก็ตั้งคำถามเลยครับ Washington Post บอกว่า the big test นะครับ โจทย์สำคัญนะครับสำหรับรัฐบาลโอบามาตรงนี้เนี่ยก็คือว่า รัฐบาลโอบามานั้น จะเล่นไปกับเกมของเผด็จการทหารนะครับ ที่ตอนนี้กำลังจะยัดเยียด ประชาธิปไตยจอมปลอมให้กับประเทศไทย แกล้งหรี่ตาแล้วคิดว่าเอาละก็เป็นประชาธิปไตยไงเอาวันนี้เราก็ผ่อนคลายก็ทำมาหากินด้วยกันใหม่เนี่ย แล้ว สหรัฐหรือโอบามาจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ วันนี้นะครับผมเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาประท้วงท้วงกันเข้ามานะครับของ Washington Post ผมอยากให้คนไทยนะครับที่อยู่ทั่วโลกพี่น้องเสรีไทยทั้งหลายเนี่ย จงเขียนจดหมายนะครับ ย้ำประเด็นว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยนั้นมันเป็น phony democracy เหมือนที่บางกอกโพสต์เอ่อ Washington Post เขาได้เขียน ในบทบรรณาธิการของเขาชัดเจนนะ แล้วความพยายามของ เผด็จการทหารในการที่จะอ้างว่ารักษามาเพื่อรักษาความชอบธรรมแล้วก็จะขอให้ต่างชาติมาช่วยประเทศไทยช่วยหนุนทหารเนี่ยวันนี้ก็เดี๋ยวพี่อเนกคงจะเล่าแล้วก็มีความพยายามจะทำอะไรบ้างแต่ไอ้สิ่งที่มันซ่อนไม่มิดก็คือว่า นะครับเผด็จการทหารเนี่ยไม่ได้มีเจตจำนงในการสร้างประชาธิปไตยอย่างแท้จริง แล้วในขบวนการที่เขากำลังบอกว่าเขาจะสร้างประชาธิปไตยที่แท้จริงนั้นเขาได้ทำลายหลักการประชาธิปไตยเสียสิ้น คุณจะทำบุญด้วยการฆ่าคน ทำบุญอ้างว่าปากอ้างว่าคุณจะทำบุญสร้างบุญแต่คุณได้ละเมิดศีลห้าคุณได้ทำผิด ชั่วทางศีลธรรมจรรยาเนี่ย มันย่อมจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องแล้วชาวโลกจำเป็นจะต้องรับรู้สิ่งเหล่านี้ ก่อนที่ผมจะยื่นไมค์ให้พี่อเนกนะครับผมจะขอให้พี่น้องนะครับได้รับรู้นะไม่ใช่รับรู้ล่ะได้ตระหนักถึง หลักเกณฑ์ของประชาธิปไตยที่พี่น้องจะต้องไม่หลงนะ ไอ้เผด็จการทหารวันนี้เนี่ยมันเป็นพระปลอมมันเป็นโจรปล้นมานะครับเราพูดกันหลายครั้งหลวงตาก็พูดว่า พวกนี้วันนี้การที่มันจะให้ชาวโลกยอมรับมันเนี่ย ภายในประเทศมันอุ้มฆ่าแกนนำ นะครับระดับจังหวัดต่างๆมันทหารวันนี้ ถึงขนาดกลางถึงขนาดไปกินจะไม่ยอมจ่าย ไปเก็บเงินไถเงินวินมอเตอร์ไซค์ต่างๆนะครับแล้วก็ นะครับ ใช้ลักษณะของการแม้กระทั่งนะกลางถึงขนาดว่า แสดงสันดานนะครับของการเป็นเผด็จการเต็มที่จับเด็กมัธยมที่จังหวัดพะเยาข่มขืนฮะ แล้วก็ทุกคดีความที่เกิดขึ้นนั้น นะครับความเป็นเผด็จการของไอ้ผู้นำทหารระดับสูงก็คือว่าบังคับตำรวจวันนี้ศักดิ์ศรีตำรวจไทยเนี่ยนอกจากโยนเอ่อนอกจากจะโดนย่ำโดยพวกกปปสแล้ววันนี้โดนทหารเหยียบหัวซ้ำครับ โดยการไปคุมเกมชี้นิ้วสั่งการเลย นะครับคดีนั้นอย่าแถลงการคดีนี้แต่ถ้าเกิดว่าทหารมันจับตำรวจนะครับเรื่องนั้นเรื่องนี้นิดหน่อยนี่มันโอ้โหแถลงการเป็นเรื่องใหญ่เลย นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทย นะครับแต่มันจะหลอก นะครับสายตาชาวโลกไปได้ นะครับแค่ไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าพวกเราเนี่ย จะตั้งทัพสู้กับมันหรือไม่วันนี้ปลัดกระทรวงการต่างประเทศออกไปทั่วที่ทุกที่นะครับพยายามจะไปในละตินอเมริกาด้วยนะครับส่งเข้าไปทหารเนี่ยส่งเป็นตัวแทนไปชี้แจงว่าประเทศไทยจำเป็นจะต้องนะครับยึดอำนาจอย่างนี้ทหารต้องเข้ามามีส่วนตรงนี้เพื่อปรับประเทศด้วยให้เดินหน้าเข้าไปมาช่วยกันสร้างประชาธิปไตยหน่อยปากมันพูดดีนะครับแล้วมันก็จะพยายามทำพี่น้องจะต้องโต้กันทุกเม็ดพี่น้องที่เป็นเสรีไทยเคยส่งจดหมายไปตามที่ต่างๆผมขอให้พี่น้องได้ส่งจดหมายย้ำไปถึงผู้นำประเทศต่างๆขอให้เขาอย่ายืนข้างรัฐบาลเผด็จการและอย่าไปหลงลมปากของรัฐบาลทหารเผด็จการทหารเพื่อราชาธิปไตยนะครับของประเทศไทยที่จะยึดอำนาจแล้วก็นะครับกดหัวประชาชนให้ยากจนอยู่ต่อไปให้ประเทศไทยไม่เป็นประชาธิปไตยโดยอ้างชื่ออย่างนู้นอย่างนี้นะครับผมจะขอย้ำความจำของพี่น้องนิดหนึ่งว่า เผด็จการทหารในประเทศไทยที่มันอ้างว่ามันจะปฏิรูปประเทศเพื่อเป็นประชาธิปไตยนั้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่นะเราจะต้องย้ำไปก็คือว่าถ้ามึงอ้างว่าเป็นประชาธิปไตยเนี่ยสิ่งที่ผ่านมามึงได้ทำอะไรกันแล้วสิ่งที่จะทำต่อไปอนาคตนั้น จะทำอะไรกันแล้วอยู่ตามหลักนี้หรือไม่นะครับเป็นไปตามหลักการนี้หรือไม่ อันหนึ่งก็คือ the rule of law เรื่องของหลักกฎหมายครับ ก่อนหน้าที่มีการรัฐประหารมันทำอะไรกันบ้างพี่น้อง เย้ยท้าฟ้าท้ากฎหมายตั้งแต่ปีสี่แปดแล้วนะครับ ปีสี่เก้าห้าศูนย์นะครับในกระบวนการที่จะยึดอำนาจมาเป็นของพวกมันเนี่ย ได้ทำการทุกอย่างที่ละเมิดกฎหมายแม้กระทั่งกฎหมายสากลนะครับแล้ววันนี้ก็ยังลอยนวลลอยหน้าลอยตาไม่ไปติดคุกนะครับสามารถเข้าไปบวชได้ด้วยและบวชวัดไม่ธรรมดาด้วยนะ งุบยิบงุบยิบบวชก็แล้วแต่เถอะ Rule of law เนี่ยกฎหมายต้องเป็นกฎหมายทุกคนต้องเท่าเทียมกันตามกฎหมายนะครับวันนี้มันล้มล้างรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดนะครับ แล้วมันจะคิดจะเขียนกฎหมายด้วยตัวเองนะฮะ แล้วก็กฎหมาย ปกติทั่วไปถ้าทำผิดนี่ก็ต้องยื่นศาลปกติวันนี้มันเอาศาลทหารมาข่มบังคับ มันอยากจะจับใครอยากจะยัดคดีใครอยากจะอุ้มตัวใครอยากเอาไปขังอยากเอาไปทำอะไรเนี่ยมันทำได้หมดดั่งใจ กฎหมายมันไม่เป็นกฎหมายมันเป็นกฎของหมา หมาที่ใส่ชุดเขียวรับใช้คนที่ใส่เสื้อคลุมสีเหลืองฮะ rule of law มันทำลายแล้วแล้วมันก็ยังจะทำลายต่อไปอีก นะครับมันไม่มีทางหยุดเพราะมันหยุดเมื่อไหร่ประชาชนลุกฮือเมื่อนั้น เพราะนั้นเนี่ย rule of law มันทำลายไปแล้วนะครับแล้วไม่ได้ทำลายอยู่และกำลังทำลายอยู่ แล้วไม่มีทางที่จะประชาชนสมควรจะให้อภัยเลยนะครับการล้มล้างรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นอำนาจของประชาชนแล้วก็ยุบอำนาจเสียงของพี่น้องประชาชนยี่สิบล้านเสียงที่ได้ลงคะแนนไปแล้วเนี่ย นะครับไม่ไม่สามารถจะล้นหลุดรอดจากนะฮะความผิดตรงนี้ได้มันได้ทำลายหลัก the rule of law วันนี้กลายเป็นว่าเป็น the rule of กูนะครับ เป็นหลักของเป็นกฎของกูครับ นะ อันที่สองนะ freedom of the press ผมต้องอธิบายไหม สิทธิเสรีภาพของสื่อ เสรีภาพของสื่อเป็นสิ่งสำคัญในระบอบประชาธิปไตยเพราะนั่นคือการให้ประชาชนได้เกิด นะข้อมูลที่มันถูกต้องได้มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งต่อปัญหาของประเทศต่อทิศทางจะไปข้างหน้าและจะได้ตัดสินใจเลือกตัวแทนที่ถูกต้อง วันนี้มันปิดกั้นนะครับใครวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้เลยเขียนออกมาเป็นกฎหมายเป็นกฎบังคับด้วยนะฮะ บังคับเลยว่านะครับถ้าใครก็ตามที่พูดวิพากษ์วิจารณ์เชิงไม่เป็นคุณเดี๋ยวจะทำให้เกิดเรื่องร้อนร้ายเกิดการลุกฮือเพราะฉะนั้นต้องปิดให้หมด ทันทีนะ ดูเนี่ย